สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเห็นไหมคะสายสะพายเนี้ยสวยมากๆเลยนะคะ แล้วปิงก็มีความภาคภูมิใจมากๆเลยด้วยที่ได้สายสะพายนี้มานะคะ เพราะว่าสายสะพายนี้นะคะ นอกจากที่เราจะซื้อมันมาแล้วเนี่ยเรายังได้ช่วยโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารของเราได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ สามารถไปซื้อสายสะพายนี้ได้ทุกคณะเลยนะคะ เพราะว่ามีวางจำหน่ายให้ทุกคณะเลยค่ะ บัณฑิตใหม่เริ่มต้นด้วยการให้นะคะ
สวัสดีค่ะ ป่านแก้วนะคะ เป็นบัณฑิตป้ายแดงของปี 63 ค่ะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆบัณฑิตที่จบใหม่นะคะ มาร่วมเป็นบัณฑิตผู้ให้เหมือนป่านแก้วค่ะ วันนี้จะมาเชิญชวนเพื่อนๆให้เป็นบัณฑิตผู้ให้นะคะ ให้โดยการซื้อสายสะพายหรือร่วมสมทบทุนให้กับโรงพยาบาลพระจอมเกล้าของเราค่ะ สายสะพายนี้จะมีขายทุกคณะเลยนะคะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการให้เพื่อสร้างโรงพยาบาลเจ้าคุณทหารของเรากันค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีกับบัณฑิตทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยากจะให้ทุกคนมาร่วมกันทำสิ่งดีๆนะคะ โดยการซื้อสายสะพายค่ะ เพื่อสมทบทุนโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารด้วยกันนะคะ บัณฑิตใหม่เริ่มต้นด้วยการให้นะคะ